สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวอีเวนต์วันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นอีเวนต์ที่ข้างล่างนะครับผม วันศุกร์นะครับ จี้ใหม่ครับ โคตรโหด โคตรโหดเลย ตุ๊กตาหมี กอบลิน ที่ถูกปลุก เมื่อฝ่ายตรงข้ามมันตกพื้นที่ของฉัน ค่ามันทางเพิ่มขึ้น 80% ครับ โอ้โห ปลุกเลยนะ skill จะถูกปลุกหลังตาที่ 3 หลัง turn ที่ 3 เพิ่มเป็น 120 ครับ มี 80 ตัวเดิมมันเนี่ย ตัวเดิมมัน 40 เอง โอ้โห เถื่อนไปนะครับ ทุกวันนี้เริ่มเถื่อนนะ GM เถื่อนทั้งนวล เอ้ย อ่ะ ผ่านกิจกรรมก่อนครับ ไม่น่ายากนะอีเวนต์นี้ มันมีลูกบาศก์แบบเลือกอยู่นะ เดี๋ยว GB 2 อัน ตัวสุ่มจี้แสง จี้แสงนี่มันอะไร จิตยศเหรอ เนี่ยในนี้ก็มีครับ เนี่ย GS ถึง S บวกมีจี้ใหม่นะครับ แต่สุ่ม เรามาเก็บเอานี่ดีกว่า บาทแบบเลือกครับ เลือกได้เลยจี้ใหม่นะ เว้นการเล่นครับ สามอันมีลุ้นหมดเลยนี่มา ไปดูจี้ดองดีกว่า จะมีเปล่า ที่ดองก็ไม่ค่อยเยอะครับแต่พอมีนะครับ อีเวนต์นี้ใครพอมีเพชรก็หาไปเถอะครับ มันโหดจริงครับที่นี้ แปลนฟ้าไม่มีผลนะครับกับหมี แต่ไม่ออกเลยอะ โอ้ย ออกยากอยู่นะ เงียบเลยครับ มาแล้วหนึ่งอัน โอ้โห A กับ A บวกผมไม่รู้มันต่างกันยังไงนะ เฮ้ยได้เดียวจริงเหรอวะ ได้ GS ซะงั้น อัพ GS ก็น่าจะได้ แสงนะครับ น่าจะครั้งเดียวแหละ น่ะได้ช้างเลย เอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย โอ้โหได้ GS รัวๆเลย หมดยังวะ โอ้โหได้แต่ช้าง GS อีกแล้วออกดีไหม GS เนี่ย เฮ้ย G ใหม่ไม่มีเลย หายไปไหน ออกยากนะครับ เปิดตั้งเยอะได้เดียว บินตาม โอ้ไม่ออกเลยเว้ย เงียบกริบเลย นะหมดแล้ว มันต้องใช้ A กี่อันวะ2 อัน A บวกก็2 อัน ไม่รู้มันต่างกันยังไงนะ ขายกันครับ นี่ GS อีกอะ ได้ GS โคตรดีเลยเป็น สุ่มเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่ามันจะออกยากไหม100แรก มาแล้วหนึ่ง โอ้ยมาสอง ออกง่ายอยู่หรือเปล่าวะ ไปดูกัน ต้องใช้เยียน ใช้5อันนะครับ สุ่มแบบ A กับ A บวก แดง แดงทั้งแถบ เต็มเลยวะยังวะ อย่าเผลอไปขายจี้นี่นะครับ สวยนะ ขายไปก่อน สุ่มต่อครับผม ทีนี้เงียบเลยครับ เราได้มาแล้ว 2อัน ขอ A ครับ <laughs> เพราะว่า A บวกเรายังไม่มี มันจะได้เปิดให้ดู ครบพอดี ไปเปิดเลย จะได้ A หรือ A บวก อยากได้ A นะ เพราะผมมี A เหลือหนึ่งที่เปิดได้ โอเคได้ A ไปลองเปิดดูครับ มันจะเลือกได้หรือเปล่า บาดเพนกวินแบบแว่น นี่นะ ทอง 80,000 หมุนก็1นาทีครับ เนี่ย A บวกกับ A ไม่รู้อะ มันก็บอกว่าแบบเลือกหมดนะ แบบเลือกปริศนา ผมว่าแหละ สงสัย A ที่ผมมาหมุนนี่มันคงเลือกไม่ได้แบบจับแล้วสุ่มอะว่าจะได้จี้ไหมเปล่า เดาๆนะ ขายก่อน ผมว่าน่าจะอย่างนั้นอะ ดูจากท่าทางแล้ว แล้ว A บวกน่าจะเลือกได้เลย อ่ะ มาดูกัน นั่น ผมว่าแหละ รางวัลที่1แล้ว <laughs> ตำรางอล่องหน นะ A บวกครับถึงเลือกได้ A เลือกไม่ได้นะครับ สวยกันไป นึกว่าจะไม่หิน หินซะละ อีเวนต์นี้ ลุยกันต่อครับ จะเอาให้ได้นะครับ จี้นี้ นะ A ก็ เต็มอีก โอ้ย โอ้ย แลก5อัน ยากเลยทีนี้ ยาก <laughs> มันยากจังวะ โอ้โห ต้องมาสุ่ม ว่าจะได้ A บวกไหมเนี่ย โอ้ชีวิต เอแม่งมารัวๆเลย A บวกไม่มา อะไรเนี่ย เปิดได้ A บวก โอ้ย A บวกเธอ <laughs> ได้ A ไป2ลูกครับ เผื่อได้ เผื่อจะดวงดีสุ่มได้จี้ใหม่ หมดเป็น 1,000 แล้ว เปิดเลย โอ้โห ได้แล้วนะครับ จังหวะนี้ ผมลองเลือก3อีกที โอ้โห ไม่ได้ละ โอเค ปิดเว้น 300 เพชร ได้แล้ว ที่ใหม่ เชไปตีบวกกันเนอะ รวมหมีครับ โอเค ตีหมีก่อน อ๋อมีอยู่ บวก6บวก7ค่อยว่ากันครับ ได้มันแล้ว <laughs> พอใจแล้ว ไป อีเวนต์นี้ก็ คุ้มเลยนะครับ ได้มาแล้ว ใครที่อยากได้เลยก็ ได้ที่ใหม่ชัวร์ๆก็นี่ครับ A บวก2อัน เลือกได้เลย แต่ถ้า A 2อันนี้จะสุ่มนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ